สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบปะเจอกันกับสาวดำพารวยหรือว่าเย็นจิตพรทีวีนะคะ เพิ่งจะกลับมาจากโรงพยาบาล บัวใหญ่ค่ะ FC ที่รักคะแฟนคลับที่รักนะคะ เย็นจิตพรทีวีมีเรื่องจะมาเล่าให้ท่านฟัง เป็นอุทาหรณ์ซึ่งเจอกับตัวเองนะคะ ก็คือเย็นจิตพรทีวีเนี่ยปั่นผ้าห่มค่ะ ปั่นผ้าห่มนะคะ เสร็จแล้วก็ มัน ผ้าห่มมันผืนใหญ่มันไม่กลับสักทีค่ะ แบบปั่นล้างน้ำแฟบอะค่ะ เสร็จแล้วก็ด้วยความประมาท ท่านสาวดำก็เอามือเนี่ยแหละค่ะ ไปกำผ้าเพื่อจะพลิก นะคะ เสร็จแล้วปรากฏว่า พอจับผ้าปั๊บคือ เครื่องมันหมุนอยู่แล้วค่ะพอสาวดำกะว่าจะด้วยความประมาทกะว่าจะจับผ้าปุ๊บก็กลับปั๊บอะไรอย่างเงี้ย พอจับปั๊บมันก็บิดเลยค่ะ จับ5 นิ้วมันก็บิดแขนสาวดำก็ไปอย่างเงี้ย ร้องนะคะปวดมากค่ะท่านผู้ชมปรากฏว่า ไปหาหมอที่โรงพยาบาลหมอเอ็กซเรย์กระดูกแตกนะคะ กระดูกข้อมือเนี่ยแตกค่ะ แล้วก็หมอก็ได้ ใส่เฝือกให้ แต่ว่า พอสาวดำกลับมาถึงบ้านมันปวดมากค่ะ ปวดตั้งแต่ไหล่ด้านเนี้ย ที่ว่าแขนเรามันเหมือนเราบิดผ้า มันจะพลิกอย่างนี้แล้วมันจะพลิก สาวดำก็เอี้ยวตัวเอี้ยวตัวเองตามแรงปั่น ทีนี้ บางสติเราคิดอะไรไม่ได้แล้วตอนนั้นแทนที่จะเอื้อมมือไปปิดสวิตช์ที่เครื่องปั่นนะคะ มันคิดอะไรไม่ออกเลยก็มีแต่เจ็บปวดแขนอย่างแรงเลยค่ะ เอามาเล่าให้ท่านฟังนี่เพื่อเป็นอุทาหรณ์นะคะเผื่อบางท่านหลายๆคนอาจจะปั่นผ้าแล้วอาจจะล้วงมือไปจับ ผ้าในเครื่องซักผ้าน่ะทั้งที่สวิตช์ก็ยังไม่ได้ปิดมันยังหมุนอยู่นะจ๊ะ เป็นอุทาหรณ์สาวดำเกือบไม่รอดนะคะ ก็โชคดีที่ว่า เครื่องสาวดำมาจับอีตอนที่มันกลับมาได้ครึ่งลำแล้วที่ว่ามันหมุนน่ะหมุนกลับปั่นไปปั่นมาน่ะ ก็เลยถึงกระดูกแตกพอคุณหมอเข้าเฝือกให้ พอคุณหมอเข้าเฝือกให้อะไรให้แล้วกลับมาถึงบ้านปวดนอนไม่ได้เลยค่ะปวดจนร้องไห้เลยค่ะท่านผู้ชมปวดตั้งแต่ปวดมันแขนจะหลุดออกไปเลยทนไม่ไหวสาวดำบอกโอ้ยทำไมปวดอย่างนี้ทำไมปวดอย่างนี้ ตั้งแต่ยังไม่ได้ไปหาหมอยังไม่ใส่เฝือกมันก็เจ็บปวดค่ะแต่มันไม่เจ็บปวดแรงขนาดนี้มันจะปวดตุ๊บตุ๊บตุ๊บตรงเงาตรงเนี่ยตรงไหล่แขนข้างในเนี่ยแล้วก็ไอ้ตรงข้อมือเนี่ยค่ะตรงข้อมือเนี่ยมันตรงนี้มันจะแตก ค่ะสาวดำก็ไปเอ็กซเรย์นะคะปรากฏว่ากระดูกร้าวกระดูกแตกเลยค่ะไม่ใช่ร้าวแหละแตกเลย แต่สาวดำก็ นอนไม่ได้กับประมาณสัก 5-6 ทุ่มเนี่ยสาวดำก็เอาออก พอเอาออกแล้วสาวดำก็นอนได้ค่ะนอนได้แล้วก็ตื่นเช้าขึ้นมาก็ รู้สึกปวดนิดเดียวค่ะ ซึ่งสาวดำก็ได้เอาเฟือก ถอดเฟือกออกนะคะ เป็นบทเรียนนะคะ หากว่าท่านจะ ไปกับผ้าหรือไปอะไรกรุณาปิดสวิตช์ไฟก่อนนะคะ นี่เกิดขึ้นกับสาวดำนี่เองค่ะ เกือบนะคะ เกือบขนาดร้องหมดเสียง แต่ว่าไม่มีเสียงออกมาเลยนะคะ มันแบบว่าเลือด ไม่มีเลือดค่ะ แต่ว่ามันเหงื่อยางตายออกเต็มหน้าเต็มตัวเลย ก็เลยเอามาเล่าให้ FC ฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์นะคะ อย่าได้สับเพร่า อย่าได้ ประมาทเหมือนกับสาวดำค่ะ เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นได้3วันนี้ วันนี้ค่อยยังชั่วแล้วนะคะ ก็หมอก็จัดยามาให้ค่ะ ก็จ่ายไป เกือบ 8,000 ค่ะ เกือบ 8,000 แต่ว่าเป็นประกันนะคะ จ่ายเนี่ยค่ะ โรงพยาบาลที่สาวดำ ไปค่ะ เป็นโรงพยาบาลบัวใหญ่ โรงพยาบาลรวมแพทย์ค่ะ ของเอกชนค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ประกัน จ่ายนะคะ ประกันของไอ้บัตร ATM ของธนาคารธกส.ค่ะ ค่ะ เป็นบทเรียนเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้ย ฟาดเคราะห์ไปแล้วแหละ งวดนี้จะพา FC ถูกทั้ง ถูก ทุกคนในช่องนะคะอ่ะทีนี้เรามาบอกตัวเลขกันนะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ แคปเอาไว้นะคะ เวลาอยู่คนเดียว เวลาไม่สบาย หรือมีเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรนี่สาวดำก็บอกตามตรงนะคะว่าเราก็มีท้อค่ะ ก็คิดว่าถ้าเสียชีวิตเนี่ยแหละญาติพี่น้องถือทุกคนถึงได้กลิ่นเหม็นนั่นแหละเขาถึงจะรู้ว่า จากโลกนี้ไปแล้วนะคะ เพราะว่าอยู่คนเดียวก็เป็นอันตรายมากสำหรับชีวิตลูกผู้หญิงตัวน้อยๆคนหนึ่งที่ อยู่คนเดียวมาตลอดนะคะ มีแต่น้องหมาแหละน้อง ซาร่ายาย่ามาม่าวิ่งวิ่งมาหาแขก วิ่งมาหาเย็นจิตตอนที่เย็นจิตร้องที่อยู่ตรงเครื่องซักผ้าค่ะ ก็มาพิจารณาดูแล้ว เป็นชีวิตที่บางครั้งก็ท้อเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ ปู่สายรับเงินล้าน ปู่สายรับเงินล้านท่านเพิ่งให้เป็นงวดแรกค่ะ นี่ค่ะ แคปเอาไว้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปก็จะเป็น อาจารย์เลขลับค่ะ อาจารย์เลขลับเมื่อกี้ของท่านก็เข้านะคะ นี่ค่ะ ของอาจารย์เลขลับค่ะ 165 815 036 857 917 145ท่านผู้ชม ของอาจารย์เลขลับจ้ะ ส่งมาให้วันนี้นะคะ แคปเอาเลยนะคะ FC แคปเอาเลยจ้ะ ทีนี้ก็มาคุณยายนางค่ะ คุณยายนางนะคะกำลังคือหลวงพ่อท่านกำลังจะสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรม หลวงพ่อเจ้าของที่ดินที่อยู่ ที่คุณยายนางนั่นละจ้ะ นี่ค่ะงวดนี้นะคะท่าน เน้นมาให้เลยนะคะท่านบอกว่า สุดๆเลยนี่ก็คือ24นะคะ สาวดำยังไม่ได้ติ๊กไว้ก่อนเนาะ ท่านบอกฟันธงไป24 24ล่าง ไม่มีพลาดว่างั้นป้าเพิ่นก็มันเพิ่นมั่นใจแล้วปกติเพิ่นบ่เคยเว้าได้ยายนาง จะไม่เคยพูดว่ามั่นใจตรงนั้นตรงนี้ไม่เคยพูดนะ แต่งวดเนี้ย พูด บอกว่ามั่นใจหลายเด้สันว่า เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ24ล่างค่ะ ของคุณยายนางนะคะ โปรดพิจารณาดูนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมรักเมตตาสงสารเย็นจิตพอทีวีคนนี้ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เป็นกำลังแรงใจให้เย็นจิตพอทีวีด้วยนะคะฝากกดกระดิ่งด้วยจ้าเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะ อันนี้ก็ชัดเจนนะคะนี่เบอร์โทรของคุณยายนางค่ะถ้าเกิด FC อยากโทรไปหาคุณยายนางนี่นะคะเบอร์โทรถ้าจะทำบุญก็นี่ค่ะธกส.นี่ค่ะหมายเลขบัญชี 019 052 733 137เนี่ยค่ะ นะคะชื่อ นางประทุมมาคำไฮนะคะ แคปแล้วนะคะ โอ้ย อากาศหนาวมากเลยวันนี้แล้วก็เป็นหวัดอีกเป็นไข้อีก กินทั้งยาโรงพยาบาลกินทั้งยาไข้แก้ไข้เนี่ยค่ะปู่ทองสานะคะอุดร ปู่ทองสาอุดรค่ะ นะคะ ปู่ทองสาอุดรค่ะ ท่านเพิ่งให้เป็นงวดแรกนะคะ แคปหรือยังคะแคปแล้วเนาะ <laughs> แคปแล้วรวยเลยไม่สบาย แล้วก็ เป็นหวัดเป็นหวัดเป็นหวัด ฝากสูตรสาวดำไว้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ สูตร สาวดำนะคะวันนี้ลองดูนะคะ มี10หางกับเลข3ตัวนะคะ แคปหรือยังคะ แคปนะ <laughs> ตอนแรกอาจารย์ออสกับอาจารย์ไข่ทองคำโทรมานะคะจะได้ไปบันทึกเป็นเสียงห้องอาจารย์สวัสดิ์สารคาม แต่คงจะต้องโทรไปเลื่อนนะคะเพราะว่า สาวดำรู้สึกไม่มีแรงเลยตั้งแต่โดนที่ว่าเครื่องปั่นผ้าปั่นแขนเกือบหักเนี่ยค่ะเกือบ เกือบหลุดเลยเนี่ย ก็ตอนนี้ไม่ค่อยสบายค่ะ เป็นหวัดแล้วแถมหนาวหนาว กลางคืนหนาวมาก แล้วก็เป็นหวัดน้ำมูกไหลแล้วก็เป็นไข้อีก เมื่อกี้เนี่ยสาวดำก็เพิ่งไปโน่นมาค่ะไป ให้น้องชายมาหาพอดีให้น้องชายขับรถ พาไปเอาน้ำมนต์นะคะน้ำมนต์คนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนไม่ว่าจะขนาดกระดูกหัก คอ เคล็ดหรือว่าแขนขาหักท่านก็ทำท่านก็รักษาด้วยน้ำมนต์หาย สาวดำก็ไปเพิ่งมาเนี่ยค่ะ ก็เลยจะมาเล่าให้ FC ฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์นะคะเย็นจิตพรทวีคิดว่าคงจะมีหลายคนนะคะ ที่เอื้อมมือยื่นมือลงไป จับผ้า ในเครื่องปั่นผ้านะ ที่ในขณะที่เครื่องกำลังปั่นอยู่นั่นนะคะ แต่ที่บ้านสาวดำมันเป็นเครื่องใหญ่ก็เป็นเครื่องที่ปั่นผ้าห่มค่ะ มันแรงเยอะมาก เข็ดเลยค่ะ เข็ดเลยน้ำตาไหลเลย น้ำตาไหลเลยนะคะ แบบพอนั่นปุ๊บมานั่งกว่าจะยกแขน ข้าม ไอ เครื่องซักผ้ามาได้ นานมากค่ะ แล้วก็นั่งลงเป็นชั่วโมงกว่าจะลุกกว่าจะตั้ง สติให้เข้าที่เข้าทางได้เนาะ นี่ของอาจารย์พลกทมค่ะ แคปเอานะคะ อาจารย์พลกทมงวดประจำที่16นะคะ ธันวาคม2565นะคะ อันนี้ก็ เป็นสูตรคำนวณ ของปู่388ค่ะ นานๆถึงจะให้ครั้งหนึ่งนะคะ ปู่388นะคะ แคปเอานะคะ แคปเอาจ้ะ สำหรับเพลงเย็นจิกงไปอัดใส่เสียงไม่ได้นะคะ วันที่7เนี่ยนะคะ ว่าพลังเสียงไม่เต็มที่ก็ไปอัดไปใส่เสียงไม่ได้นะคะ พอไปทำเพลงเพลงหนึ่งก็หลายหมื่นบาทนะคะ เดี๋ยวนี้ นะคะ อันนี้ของอาม่าค่ะ อาม่าให้ตั้งแต่ก่อนเพื่อนแล้วนะอาม่า ค่ะ อันนี้อีกใบหนึ่งของคุณยายนางนะคะ ก็มีเพิ่มมาจาก 40 ก็มาเพิ่มเป็น 43ขอโทษ <laughs> มาเพิ่มเป็น 240 ก็เพิ่มเป็น 42 นะคะ อีกใบหนึ่งเนาะ เอ๊ะสาวดำดูก่อนนะว่า ของคุณยายนางมีอะไรเนี่ยค่ะ นะคะ อ๋อเพิ่ม 25 ด้วยนะอันนี้ใบแรกนะคะ นี่ใบแรกของคุณยายนางนะคะ นี่ใบแรกของคุณยายนางแคปไปเลยจ้ะ อันนี้ใบที่2นะคะ ดูนะคะว่าเหมือนกันไหม เนี่ยค่ะ แคปไปเลยนะคะ นี่ของคุณยายนางนะคะ แคปไปเลยนะคะ เดี๋ยวสาวดำดูก่อนว่ามีอันไหนเปลี่ยนแปลง อ๋อ เปลี่ยนแปลงเนี่ย อันนี้ใบแรกให้เป็น30 53 59 57แล้วก็02 04 03 08นะคะ อันนี้ให้เมื่อวานนี้ก็มี50 53 57 59 02 20 24 25 29ค่ะ เอ๊ะแต่ก่อนก็ให้ใบเดียวเลยนะให้ครั้งเดียวทำไมงวดนี้ให้สองครั้ง ไม่มี59 57 53จาก30นี่มาเป็น50นะคะนี่ แล้วก็อันนี้02ก็มีด้านนี้ไม่ศูนย์แต่ว่า04ไม่มี08อันนี้เปลี่ยน ไม่ใช่เปลี่ยนนะก็เพิ่มมามี2มีเพิ่มมามี24กับ25 29เลยนี่ค่ะสองใบเอาแคปไปเลยจะได้รู้ว่าใบไหนเข้านะคะเอ๊ะปกติเห็นให้ใบเดียวนะนี่ค่ะแคปเอานะคะรู้สึกจะปวดหัวนี่นะคะ อันนี้เป็นปู่ลึกลับค่ะ ฟันธงให้หางเดียวเลยนะคะ บนล่าง4554เลข3ตัวฟันธงมาที่745จ้ะอันนี้ของปู่ลึกลับนะคะ ปู่ลึกลับค่ะ ท่านบอกนะคะบอกว่าจากปู่ลึกลับเด้อสั้นจ้ะก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องเย็นจิตพอทีวีสาวดำประรวยนะคะไม่สนับสนุนท่านเล่นการพนันทุกชนิดนะคะขอให้ท่านได้หาซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นขอทุกๆท่านโชคดีนะคะค่ะดูคลิปนี้แคปไปค่ะแคปไว้แล้วก็ขอให้โชคดีทุกคนนะคะเราจะได้มีโชคมีลาภกันเนาะแคปแล้วค่ะ <laughs> เพลงก็น่าจะเลื่อนไปอัดใส่เสียงวันที่10นะคะ